ครับนะฮะครับนะฮะ
ถ่ายยังไง
หน้าสวยจะตายหน้าสวยจะตายนะฮะครับชื่อน้องอะไรฮะ
ชื่อน้องหงค่ะ
น้องหงนะฮะพี่ขอสั้นๆนะฮะหงไปเจาะสะดือที่ไหนมา
เสาวรีค่ะ
อนุสาวรีย์ชัยนะฮะนะสมรภูมินี่นะ ครับนะฮะมาดูสะดือเธอดีกว่าครับนะฮะพี่อยากเห็นนะครับคนนี้หน้าตาดีแต่เจาะสะดือเอียงมากเลยครับนะฮะล้มมาทางนี้เลยนะฮะรูของเขาเนี่ยฮะรูของเขาเนี่ยฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะนะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนะฮะนี่ครับพี่น้องนะฮะมันเอียงมาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวพี่แจ็คแก้ไขให้คือเจาะตรงนี้นะฮะนะครับน้องหงนะนะฮะนะโอเคครับนะฮะพร้อมนะครับพร้อมแล้วนะฮะเพราะว่ามีคนอยากจะเจาะแล้วนะโอเคเอานะฮะเห็นใจกันทุกคนครับนะฮะ นะฮะ เห็นใจครับนะเอามองหน้าเธอสิฮะจมูกนี่ทำมาเปล่า
ไม่ทำค่ะ
นะฮะรีบทำซะนะมันเบี้ยวครับ <laughs> โอเคสวยสวยพี่พูดเล่นฮะสวย
จ้าจมูกเขาโด่ง
จมูกโด่งมากน่าอิจฉาฮะเป็นคนแขกหรือเปล่าเรา
ไม่ใช่ค่ะ
แขกดอย คอยแดกก็เลย <laughs> แหมมันช่างน่าเอาจริงๆนะเอามานะฮะครับพร้อมนะฮะพี่ขออนุญาตสัก1 นาทีครับนะฮะสำหรับคนด้านนอกนะฮะ ถ้าเพย์บอยร้านพี่ไม่เจาะให้นะครับเพราะว่ามันหูมันเบียดครับนะทำให้เราเจ็บและดูแลได้ยากมากขึ้นนะฮะครับโอเคครับนะ
ทำไมอะพี่ อ๋อ
น้องหงพร้อมแล้วครับพี่แจ็คก็พร้อมแล้วครับนะฮะกล้องพร้อมนะฮะไฟพร้อมเอาอย่าแหกครับนะให้ไปแหกอย่างอื่นที่บ้าน <laughs> เอาพร้อมนะฮะอย่าหัวเราะนะฮะนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะแทงแล้วคราวนี้พี่ขอใช้รูเดิมนะรูเดิมก่อนนะฮะและจะขึ้นไปรูใหม่ให้นะครับโอเคครับนะฮะสวยงามครับนี่เราแทงกันอย่างนิ่มนวลขนาดนี้ฮะรับรองว่าน้องหงบอกว่าโอ้ยพี่แจ็คมือเบามากนะฮะครับไม่เจ็บนะฮะครับนะเอาใส่กางเกงก่อนฮะกางเกงในมันโผล่มาฮะเดี๋ยวหนุ่มๆทั้งบ้านน้ำลายไหลครับนะ ครับนะฮะ โอเคครับน้องหงก็เป็นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของสาวน้อยหน้าสวยคนนี้ครับนะฮะเธอเหมือนแขกกับพี่ว่านะฮะนะฮะ แต่เป็นแขกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะฮะครับสวยมากเลยหงจ๋านะฮะครับ ครับหยิบยาผิดนะฮะ โอเคนะฮะ นะฮะเธอนะฮะสู้กล้องหน้าดูเลยโอ้สวยนะฮะ สวยนะครับตรงเป๊ะนะครับถูกใจนะครับน้องหงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอานะฮะกล้องครับจับที่ใบหน้าเธอครับแล้วถามเธอว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะฮะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเอาใส่กางเกงเดี๋ยวพี่ปิดแผลให้อีกทีหนึ่งครับก่อนจากกันนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะบ๊ายบายทางด้านโน้นนะฮะ
บ๊ายบายค่ะ
เราดึงเกงลง